ราคาจำหน่ายผมยังไม่ทราบสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นงาน pre-order นะครับ แต่ว่ารุ่นปกติเห็น ราคาทาง Web Site KRM ตั้งไว้ประมาณ 9,000 ปลายๆนะครับ กลางถึงปลาย ตัวนี้เป็นผิวสีดำ Life Color แบบ ที่ต่างออกไปจาก Life Color ธรรมดา แล้วก็ปลอกกับด้ามก็ผมเป็นคน request ไปให้พี่เขาผลิตออกมาแบบนี้นะครับ นี่คือ KRM Performance Bad Company 7 นะครับ หรือว่า Bad Company MK7 Mark 7 ตัวนี้เป็นมีด Rescue Knife นะครับ หรือว่าเป็น Survival Rescue นะครับ คือเป็นมีดยังชีพกึ่งกู้ภัยประมาณนั้น เป็นอุปกรณ์เป็น tools มากกว่า combat ไม่ใช่ fighting ไม่ใช่ combat knife ซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ KRM Performance ก็ ทำออกมานะครับ รู้สึกว่าจะมีแค่ 5 เล่มหรือเท่าไหร่นะครับ ในเวอร์ชั่นแบบนี้นะครับ แต่มันมีความพิเศษนอกจาก ตัวมีดที่ เหมือนกับว่าทำออกมาลองทดลองดูนะครับว่า ทำลักษณะนี้แล้วมันจะหน้าตาออกมายังไง รู้สึกว่าจะมีแค่ 5 เล่มเท่านั้นนะครับ ซอง KRM ก็ ผลิตออกมาเป็นปลอกนะครับ เหมือนกับคล้ายๆเป็นปลอกใส่ของนะ เป็นผ้าไนลอน แล้วก็จะมีชื่อยี่ห้อนะครับ KRM Performance อยู่ Buckle Lock ก็เป็น นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็เทออกมา ตัวปลอกนี้สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ ไปใส่อุปกรณ์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่ต้องการการแยก อย่างเช่นสายไฟ อย่างเช่นอะไรก็ตามนะ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวมีดก็จะมาในลักษณะเป็น Fixblade หรือว่ามีดใบตาย ซึ่งก็ Bad Company 7 เนี่ยเปิดตัวมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ 2 ปี 3 ปีได้หรือเปล่านะ โดยประมาณนะครับ ก็เป็นมีดอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนนะครับ ทั้งในกลุ่ม KRM เองแล้วก็นอก Community ที่รู้จักยี่ห้อ KRM Performance เนี่ย น่าจะหมายตา น่าจะต้องการแล้วก็ชื่นชอบอยู่นะครับ โดย ตัวที่เป็น Mark 6 ก็จะสั้นกว่านี้นะครับ แล้วมี Mark 7 แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น Mark 8 นะครับ Mark 8 ก็จะกำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับ สั้นกว่าตัว Mark 6 ก็จะเป็น Sting กับ Bulldog อะไรแบบเนี้ย ผมมีโอกาสค่อยนำมารีวิวให้ดูนะครับผม ตัวปลอกนี่ก็เป็นสี brown นะครับน้ำตาล ซึ่งบางคนจะเรียก Marine Coyote Coyote Brown หรืออะไรก็ตามเนาะก็เรียกไปเลยนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจริงๆมัน เป็นสีอะไรกันแน่นะ แต่เรียกว่า brown แล้วกันนะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลดูคล้ายๆหนัง นะครับหนังวัวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผิว ก็เป็นซองที่ผลิตด้วย Kydex นะครับ ซึ่งก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีส่วนผสมระหว่าง อะคริลิกนะครับ แล้วก็สารประกอบอย่างอื่นทำให้มันมีคุณสมบัติคือเมื่อโดนความร้อนจะอ่อนตัวนะครับ แต่เมื่ออุณหภูมิเย็นลงปกติแล้วมันจะคงรูปร่างเดิม มีคุณสมบัติในการป้องกันการบาด และก็ทนการเสียดสี พร้อมกับเป็น self-lubricate คือหล่อลื่นตัวเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ ไม่เปราะแตกง่ายๆด้วย แล้วก็ไม่ดูดซึมความชื้นหรือว่าไม่ขยายตัวเมื่อโดนความร้อนในอุณหภูมิที่ไม่สูงมากนะ ถ้าแบบ 70 องศาแบบนี้มันก็จะนิ่ม แต่ถ้าเย็นลงเมื่อไหร่มันก็จะแข็งเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ทนทานดี แล้วก็บริษัทผู้ผลิตจริงๆก็คือในอเมริกากับในญี่ปุ่นถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วเดิมทีคือออกแบบมาเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์เป็นแผงกั้นนะครับ บริเวณ พนักพิงกับตัว กั้นห้องสัมภาระหรือว่าห้องโดยสารของเครื่องบินนะครับ ตั้งแต่ยุค 70 อะไรประมาณนั้นเลยตั้งนานแล้วนะครับ ก็ นะครับ Kydex ก็เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่นิยมมาทำซองปืนซองมีดมากๆเลย ส่วนของซองนะครับจะมีการเจาะ rivet นะครับหรือว่าตาไก่อยู่รอบเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมาส์สามารถจะย้ายตำแหน่งนะครับขึ้นมาหรือว่าลงมาตรงนี้ได้ 2ตำแหน่ง โดยการถอดสกรูข้างในตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายขึ้นลงนะครับได้ 2ตำแหน่งคืออยากจะพกสูงหรือต่ำก็ได้ แล้วก็ตัว belt attachment หรือว่าตัว ที่ร้อยกับเข็มขัดนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น Tek Lock นะ มันไม่ใช่ยี่ห้อ Tek Lock นะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะประมาณนั้นคือสอดเข้าไปในเข็มขัดแล้วก็ล็อกกับเอวนะครับ ต้องการจะล็อกไม่ให้มีดมันสไลด์ก็แค่ดันตัวล็อกนะครับ แบบนี้ มันก็จะกดไม่ลงแล้วจะเปิดไม่ได้นะครับ ต้องการจะเปิดก็ดันแล้วก็กดลงไปแบบนี้นะครับ ง่ายดาย แน่นหนาดี แล้วสามารถจะถอดย้ายมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนถนัดซ้าย ส่วนด้านล่างก็จะมีรู rivet นะครับ ยึดไว้อีกทีหนึ่งคือตรงนี้นอกจากจะป้องกันไม่ให้ซอง มันฉีกตรงปลายนะครับ ก็ยังช่วยให้สามารถจะร้อยเชือกได้ถ้าต้องการ แล้วก็รูระบายน้ำด้านข้างนะครับ ก็ยังมีอยู่ด้านในนะครับ ก็คือถ้าพกขวาคือมันจะอยู่ ฝั่งซ้ายของซองนั่นเองนะครับผมซองนี้คือสั่งทำได้นะ คือจะเอาสีดำสีเทาสีอะไรก็ได้นะครับ เป็นลายก็ได้แต่ผมเลือกมาวันนี้ก็จะเป็น สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ส่วนมีดก็จะอยู่ในฝักที่หุ้มมาประมาณ ครึ่งนะครับ เกือบจะครึ่งด้ามเลย เพราะว่าหมุดตรงนี้น่าจะอยู่บริเวณกึ่งกลาง หรือเกือบจะกึ่งกลางของด้ามพอดี น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยผมกะคะเนเอาน่าจะประมาณ 500 กว่ากรัมนะครับ ประมาณครึ่งกิโลเนาะรวมเจ้า Tek-Lok แล้วก็ตัวมีดด้วยนะครับ เดี๋ยวลองชั่งดูว่าหนักเท่าไหร่กันแน่นะครับ ก็ ในกล้องเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะว่าเป็นตัวเลขอะไรนะครับ อันนี้ก็อ่านค่าให้ฟังคือ 534 กรัมนะครับ ทั้งฝักปลอกหรือว่าซองนะครับ รวมมีดด้วย ส่วนตัวปลอกอย่างเดียวผมเดาว่าน่าจะประมาณ 140 กว่ากรัม 150 กรัมไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู 144 กรัมนะครับ แล้วก็มีดอย่างเดียวเนี่ย เดานะว่าน่าจะประมาณ 390 กรัมไหม หรือว่าเกือบจะ 400 กรัมน่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ 390 โอ้ เป๊ะเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อ คราวนี้เราลองมาดูกันที่ดีไซน์ของตัวนี้นะครับ ผมดึงออกมาจากซองแล้วโดยที่ ไม่มีการติดขัดหรือว่าปัญหาอะไรเลยนะครับ อันนี้มีพี่ๆที่เขาสงสัยนะครับว่า มีดมันติดหรือเปล่านะครับ มันติดมันขัดไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โอเค มาดูกันนะครับว่ามีดติดขัดไหมตอนเสียบเข้าซองแล้วตอนดึงออกนะครับ ซองเขาก็ทำเป็น กาดขึ้นมาบังขอบนะครับ แบบนี้ แล้วก็เวลาเราดันใบมีดเข้าไปนะครับ ตัวคมมีดจะไม่บาดโดน ตัวซองซะทีเดียวนะ เพราะมันยังมีช่องว่างอยู่นะครับ ลองสังเกตดูเนาะไม่โดน แล้วเมื่อเราดันใบมีดกลับเข้าไปนะครับ ในลักษณะนี้ไปถึงจุดหนึ่งนะ มันจะมีแรมตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัว retention หรือตัว finger choil ตรงนี้ มันจะมาดันตรงบริเวณซองนะครับ แล้วมันก็จะอ้าออก มันจะอ้าแต่ตอนนี้แล้วด้วยซ้ำนะครับ ลองสังเกตดูมันจะเริ่มอ้าแต่ต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคมมีดก็จะไม่บาดโดนซองโดยตรงนะครับ แล้วยิ่งเวลาเราดันเข้าไปมันก็ยิ่งอ้าออกไปอีกนะครับ ผมจะลองดันให้ดูเนาะแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันอ้าออกแล้วนะครับ ก่อนที่คมจะพ้นเนี่ยมันก็ยังอ้าอยู่นะครับ แล้วก็มันก็หลุดพ้นมา เพราะฉะนั้นคมก็ไม่บาดโดนซอง ไอ้ส่วนที่ชนและเบียดจริงๆ คือน่าจะเป็นตัวที่เป็น finger choil ตรงนี้มากกว่านะครับ แล้วการดึงออกจากซองนะครับ ก็ทำได้ง่ายด้วยการจับอย่างนี้ แล้วดันนะครับที่ ด้านบนหรือว่าจะเป็นการดึงออกแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ส่วนการเก็บก็ทำได้ สะดวกดีด้วยนะครับ retention ก็แน่นบ้างอาจจะมีเสียงโยกอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าล็อกได้แน่นหนาดี แล้วก็แข็งแรงมากๆด้วยนะครับ แต่ผมถนัดดึงแบบนี้มากกว่านะครับผม โอเคนะ ก็มีดก็จะมาในลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ตัวมีดเองเนี่ยก็จะมาเป็นลักษณะมีดใบตายนะครับ หรือมีด Fixblade ก็คือตัวใบกับด้ามเนี่ยไม่สามารถจะพับหรือว่าเก็บได้นะ ต้องใส่ซองใส่ฝักใส่ปลอกเท่านั้นนะครับ โดยทรงของใบเนี่ยจะเป็นส่วนที่หลายๆคนพูดถึงกันมากเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกเป็น reverse tanto บางคนบอกเป็นทันโต บางคนบอกเป็น modify tanto บางคนก็บอกเป็น Wharncliffe Sheepfoot นะครับ ผมไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมันเป็นใบทรงอะไร แต่จากที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็น Sheepfoot ไม่ก็ Wharncliffe นะครับ แต่ไม่เชิงเป็น Wharncliffe หรือ Sheepfoot แท้ๆซะทีเดียวนะ น่าจะเป็นพวก modify Sheepfoot อะไรแบบนี้ ซึ่งมีดเล่มนี้ก็ออกแบบมาจริงๆแล้วเนี่ยดีไซเนอร์นะครับ หรือว่าผู้ผลิตเนี่ยตั้งใจทำออกมาเพื่อใช้เป็นมีดกู้ภัยนะครับ หรือว่าเป็นมีดยังชีพ ถามว่ายังชีพกู้ภัยยังไง ก็ในกรณีที่เกิด apocalypse นะครับ ก็คือวันสิ้นโลกหรือว่าเกิดภัยพิบัติอะไรแบบนี้ มีดตัวนี้ก็ยังคงเป็นทั้งมีดใช้เอาตัวรอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กึ่งๆต่อสู้เนาะ หรือว่าจะเป็นการ ใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการงัดเจาะแทงผ่าสับตัดเหลาอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงอาจจะเป็นมีดยังชีพที่ใช้งานเป็น bushcraft กึ่งๆ กู้ภัยได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวโลหะผลิตใบมีดส่งใบเอง แล้วก็การดีไซน์ grinding เองเนี่ยออกแบบมาให้มีดมีความทนทานสูงมากนะครับ โดยตัวใบมีดของมีดเล่มนี้นะครับใช้โลหะ L6 นะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาในเว็บไซต์หรือว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีบริษัทหนึ่งที่ผลิตเหล็กตัวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า พี่ผู้ออกแบบแล้วก็บริษัท KRM Performance เนี่ยนำเข้าเหล็กจากบริษัทนี้ไหมนะครับ คือบริษัท Hudson Tool Steel Corporation นะครับ ก็ ข้อมูลที่ผมหาเจอเนี่ยเขาจะบอกว่าจะเป็น โลหะที่มีคาร์บอนนะครับอยู่ที่ 0.7% นะครับ ไม่ได้ว่าสูงมากนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าต่ำเลี่ยดินนะครับ ส่วน ส่วนผสมอื่นๆที่มีก็มีแมกนีเซียมนะครับ 0.60% แล้วมีซิลิคอนนะครับ 0.25 โครเมียม 0.70 แล้วก็ นีโอเบียมหรือว่าอะไร Ni นะครับ หรือว่า จะเป็น Ni นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนีโอเบียมหรือเป็นนิกเกิลหรือเป็นอะไรนะครับ ไม่แน่ใจก็น่าจะเป็นนิกเกิลมั้งนะครับ อยู่ที่ 1.4% ก็จะเห็นว่า ค่าของโครเมียมนะครับ ถือว่าค่อนข้างต่ำเลยนะ ไม่ถึง 1% ซะด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยทำให้โลหะตัวนี้ไม่มีความต้านทานการกัดกร่อนมากนักนะครับ ก็คือ ออกจากโรงงานก็จะเห็นว่ามันมีสนิมขึ้นอยู่บ้างนะครับ แต่นี้เป็นความตั้งใจเลยว่าออกแบบมาให้มันดู rustic แล้วก็ดูแบบ โทรมมาแล้วนะครับ คือ ถ้าเป็นรุ่นปกติเดิมๆ ธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันก็จะเป็นใบ double tempering นะครับ แล้วก็เป็นผิว stone wash นะครับ สีเงินเงินเทาๆ สวยๆ เลย นะครับ แล้วก็มีดตัวนี้นะครับ ยังเป็นมีดที่ออกมาก่อน Horizon ด้วยนะ Horizon ที่ผมเคยรีวิวไปก็จะเป็นทรง Spear Point หรือว่า Drop Point แล้วแต่เวอร์ชันที่ออกมานะครับ จะเป็น Stone Wash แบบนี้นะครับ แล้วจะสังเกตดูว่าด้ามเขาก็จะเป็นด้ามลักษณะเดียวกันนะครับ Horizon เนี่ยออกมาหลังนะครับ ตัวนี้ออกมาก่อน คือเหมือนอันนี้เป็น Rescue Survival นะครับ กึ่งกึ่ง Combat ส่วนตัวนี้เป็น Bushcraft Survival อะไรประมาณนี้ ก็ขนาดก็จะต่างกันเยอะเลยนะครับ ความยาวอะไร แต่ว่าด้าม feeling เนี่ย แทบจะเหมือนกันเลย เพราะว่าเป็นด้ามลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนโลหะก็เป็น L6 steel เหมือนกัน นะครับ ซึ่งผมเคยอธิบายเรื่อง L6 steel ไปแล้วว่า มันเด่นนะครับในเรื่องของ การต้านทานการเสียดสีที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียดสีที่เร็วนะครับ รวมถึงการเสียดสีที่ ใช้งานทั่วๆไปสับฟันหั่นอะไรแบบนี้หรือว่าผ่าเหลาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวของ L6 Steel เนี่ย KRM Performance เนี่ยมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในโลหะตัวนี้มากเลย เพราะว่าเดิมๆ L6 เนี่ยมันก็ทนการกระแทกนะครับ การกระเทือนสูงมากนะครับ แล้วก็ toughness หรือความแกร่งของมันก็มากด้วย Edge retention ก็ดีด้วย ประกอบกับการทำ heat treatment หรือว่าการทำ cryogenic อะไรของ KRM เนี่ยมีเทคนิคมี ทักษะนะครับ มีความชำนาญ ก็ทำให้เจ้า L6 นี่ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพ ทั้ง Edge Retention ดีนะครับ เหนียวทนไม่หักไม่เปราะแตกง่ายๆด้วย ซึ่งก็ยิ่งดีไปอีก ซึ่งจริงๆ เหล็กพวกนี้นะครับ หรือว่าโลหะ Alloy Steel จะเรียกจริงๆ คือ L6 จะเป็น High Speed Alloy to Steel นะครับ น่าจะเรียกแบบนั้นก็ถูกนะ คือเป็นโลหะที่ใช้กับอุปกรณ์ช่างที่มีความเร็วสูง ทนความร้อน ทนแรงกระแทก แล้วก็เป็น Alloy Steel มากกว่า carbon steel หรือ High Carbon Steel นะครับ เพราะคาร์บอนก็ไม่ได้สูงมากแต่ก็ไม่ได้ว่าต่ำมาก ก็เหมาะกับการใช้งานเป็นอุปกรณ์ อย่างเช่นใช้เป็นมีดใช้แทงใช้งัดนะครับ test คือไปแทงฝากระโปรงรถไปงัดตัวถังรถอะไรแบบนี้เลยนะครับ งัดหน้าต่างงัดอะไรได้เลย ก็ค่อนข้างถึกมากเลย ส่วนลักษณะโดยรวมโดยทั่วไปนะครับของมีดก็มาวัดกันเลยนะ ผมกะดูใบน่าจะไม่ถึง 7 นิ้วนะครับ น่าจะประมาณ 6 นิ้วกว่านะประมาณ 6.6.7 หรอนะครับ ลองวัดดูก็ตั้งแต่กาดนะครับ ตรงนี้จนถึงบริเวณปลายเลยอยู่ที่ประมาณ 6.6 ถึง 6.7 นิ้วนะครับ ถ้าวัดเป็นเซนก็อยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรนะครับ 170 มม. ความกว้างของใบอยู่ที่ 1.5 นิ้ว แล้วก็สันความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนานะ เกิน 5 มิลมาหน่อยนะครับ ตัวทรงใบมีดก็ไม่เป็นที่ถกเถียงละ ผมขี้เกียจพูดเรื่องมันคือทรงอะไรกันแน่นะครับ แต่เอาเป็นว่าหน้าตามันแบบนี้แหละนะครับ แล้วผมจะเรียกมันว่า modify Wharncliffe แล้วกัน บางคนบอกเป็น reverse Tanto ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ คือลักษณะก็คือจะเป็นคมตรงนะครับ แล้วตรงปลายจะมีการกระดกขึ้นนิดนึง ส่วนด้านบนจะมีการทำ swedge ก็คือเป็นการตอกปาดออกด้านบนนะครับทำให้ปลายมีดเนี่ยมีความบางลงส่วนปลายนะครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้นะครับเป็น false edge ก็คือเป็นคมหลอกนะ ไม่ได้คมจริงๆนะครับ แต่จริง ๆ มันคมระดับที่บาดเนื้อไหมก็บาดได้นะครับ หรือว่าขูดใช้จุดไฟจุดอะไรเงี้ยก็ขูดได้อยู่นะ แต่ว่าไม่คมขนาดที่จะตัดกระดาษได้เหมือนกับด้านล่างแบบนี้นะครับ คือไม่คมเท่าด้านล่าง แต่ว่าที่ออกแบบมาแบบนี้เพราะว่าต้องการออกแบบมาให้หัวมันเนี่ยมีความเรียวแล้วก็แหลมคมนะทำให้เวลาแทงเนี่ยหรือว่าสอดเข้าไปในที่แคบๆแล้วใช้งัดเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วน grinding ของใบก็คือเป็น high hollow grind แบบ thick นะครับแบบหนาเลย ซึ่งลองสังเกตดูในกล้องก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะคือมีการสกู๊ปคมนะครับออกสองฝั่ง ซึ่งคมลักษณะนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดหั่นผ่านนะครับได้ดี แล้วก็มีความเฉียบคมมากๆนะครับ ส่วนใบมีดเนี่ยตัวธรรมดาอย่างที่ผมบอกจะเป็น Stone Wash ลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันสั่งพิเศษ สั่งทำให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ใช้กรรมวิธีน่าจะเป็น Life Color นะครับ คือสีมันจะออกแบบเหมือนโทรมๆมาแล้วนะครับ แล้วสังเกตดูว่าตรงคมเนี่ย กับตรงบริเวณกลางหรือว่าสันใบจะมีความไม่เท่ากันของสีอยู่ ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ KRM ใช้กรรมวิธี Double Tempering นะครับ ก็คือ ใช้ความร้อนส่วนหนึ่งที่บริเวณคมกับปลายนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือความร้อนอีกระดับหนึ่งทำให้มีดหรือว่าใบเนี่ยมีความต่างกันของความแข็งนะครับ ตรงคมกับตรงปลายเนี่ยด้านบนจะมีความแข็งมากกว่า แล้วก็ส่วนด้านสันกับตัวด้านข้างเนี่ยจะมีความเป็นสปริงยืดหยุ่นมากกว่า ก็ทำให้มีดเนี่ยมีความสปริงตัวนะครับ เมื่อใช้งานตอกฟันสับผ่ากระแทกเนี่ย จาก L6 ที่ทนอยู่แล้วเรื่องการกระแทกก็ยิ่งทนเข้าไปอีก แล้วก็คมก็แข็งนะครับทำให้การทนต่อการเสียดสีสูง การใช้งานในระยะเวลานานๆ แล้วเกิดการสึกหรอหรือว่าการบิ่นแตกเนี่ยเป็นไปได้ช้าลงนะครับทำให้ใช้งานได้นานขึ้น ส่วนด้านขวาของมีดจะมีลักษณะเป็นชื่อนะครับ ก็คือเป็นโลหะที่ใช้ผลิตก็คือ L6 นะครับ L6 steel แล้วก็ตรงนี้จะมีรูร้อย lanyard บนกับล่างนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้ใช้เชือกพาราคอร์ดเถาวัลย์เรื่องอะไรก็ตามนะครับไนล่อนสายไฟใช้ เป็นอุปกรณ์รัดทำ handguard นะครับ ตรงส้นก็มีตรงนี้ก็มี หรือว่าจะทำเป็นอุปกรณ์ต่อเป็นหัว spear ก็ได้เป็นหัวหอกอาวุธที่ยืดออกไปนะครับ แล้วมีดประมาณ 390 กรัม ไม่ถึง 400 กรัมเนี่ยถือว่าในมือนะครับก็ขนาดถือว่ากำลังดีนะครับ ส่วนความยาวทั้งหมดเลย overall length นะครับ OAL เนาะก็ จากการวัดคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 1 ฟุตพอดีนะครับ 30 เซนติเมตรโดยประมาณนะ อาจจะไม่เป๊ะๆนะครับ อาจจะ 29.5 เซนติเมตรนะครับ ไม่ถึง 12 นิ้ว 11 นิ้ว 11.8.9 นิ้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ใช้เป็น combat knife ได้ ใช้เป็น fighting knife เป็น survival knife เป็น tools เป็น rescue นะครับได้ ส่วนด้ามก็จะออกแบบมาเป็นลักษณะมี ramp ข้างบนแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่มี jimping อะไรนะ ออกแบบให้ลื่นๆนะครับ แบบนี้เลยก็ทำให้เวลาจับถือเราสามารถจะเลื่อนตำแหน่งนิ้วไปได้หลายตำแหน่งเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ผอมทำให้คนที่มือใหญ่นะครับ หรือว่าใส่ถุงมือเนี่ยสามารถจะ control มีดได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนด้านหน้าจะมี finger choil นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ใส่ถุงมือก็สามารถจะจับ choke มีดขนาดนี้แบบนี้ได้นะครับ ลักษณะนี้หรือว่าการจับธรรมดาธรรมดาแบบนี้ หรือว่าการ choke มาด้านหลังแบบนี้ได้ เพราะว่าด้ามเนี่ยก็เอื้ออำนวยนะครับ ให้มีลักษณะเป็นหลังโค้งนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เว้าแล้วก็โค้งขึ้น feeling ในมือการจับรู้สึกดีมากๆ ส่วนเล่มนี้นะครับผมเลือกมาเป็นไม้ตะแบกหิน ซึ่งไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับที่จะทำเพราะว่าทรัพยากรแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ผลิตเนี่ยมีไม่เยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยทำออกมามากนักนะครับ จะเป็นตะแบกธรรมดาตะแบกลายเสือ สีออกทองทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้ประดู่แล้วก็ไม้อื่นๆมากกว่า แต่ตัวนี้ผมตั้งใจเลือกมาให้เป็นตะแบกหินเลย ซึ่งก็จะเป็นไม้ที่ผ่านการ stabilize แล้วนะครับ ก็คือ ใช้ epoxy resin นะครับแทรกเข้าไปใน ไม้นะครับ หลังจากที่ดูดความชื้นแล้วก็ดูดสิ่งที่ไม่ต้องการออกจากไม้แล้วก็แทรกอีพ็อกซี่เข้าไปทำให้ไม้มีความแข็ง แล้วก็คงตัวนะครับ ลดการบิดกรอบแตกยืดหยุ่นนะครับ แล้วขยายตัวมากกว่าเดิม ก็ทำให้ไม้มันมีความแกร่งแล้วก็ทนทานมากขึ้นนะครับ สังเกตดูก็จะมี pore หรือว่าเป็นรูขุมขน มันไม่ใช่ขนสิ เป็นรูทางเดินของน้ำนะครับอยู่ในผิว แล้วก็ grain ไม้เองก็จะมีความ เนียนแล้วก็จะมีลายนะครับรุ้งๆทองๆอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ สีมันจะออกแบบน้ำตาลทองๆดำๆเทาๆหมองๆหน่อยนะครับ ซึ่งไม้แต่ละเล่มแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะ เล่มนี้ก็เป็นลายของมันแบบนี้เลยนะครับ ส่วนส้นก็จะเรียบๆนะครับแล้วมีดก็เป็นโครงสร้าง full tang ซึ่งหนามากนะครับ หนามากกว่า Horizon อีกนะ ผมรู้สึกนะแต่จริงๆ มันอาจจะหนาพอๆกันเลยนะ เพียงแต่ว่าทรงมีดมันต่างกัน Horizon นี่เขาใช้ bead blast sand blast นะครับ ตรงที่บริเวณด้าม แล้วก็สันมีดก็เก็บโค้งมา ตัวนี้นะครับไม่ได้ทำสันเป็น 90 degree นะ คือสันเป็นทำเป็น crown มาคือโค้งๆมนๆด้านบนนะครับ ก็ จุดไฟแบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าตรงปลายนี้มันมีส่วนที่ให้สามารถจุดได้นะครับ ส่วนการกัดกร่อนแล้วก็ตัวสนิมพวกนี้คือเป็นปกตินะ ก็คือเป็นความตั้งใจทำออกมาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ คือจะเข้าใจว่าออกจากโรงงานแล้วมันเป็นสนิมแล้ว ก็คือ ผมอยากให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ rustic นะครับ ซึ่งดูใช้งานมาแล้วโทรมแต่จริงๆเป็นมีดใหม่นะครับ แล้วก็ด้ามเองก็สามารถใช้ทุบตอกนะครับ มีรู lanyard แล้วใช้โบลต์ยึดนะครับ3จุดรวม รู lanyard ด้วยก็เป็น 4 จุดเลยนะครับ ซึ่งดีมากๆนะครับ นอกจากนี้ตัวนี้ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ KRM นะครับให้ CFF Thailand นะครับ ยิง Laser Engrave มาใต้โลโก้ KRM Performance คือ Fox นะครับ ก็คือเป็น words หรือว่าเป็นคำที่ผมชอบนะ FOX นะครับสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้ นะครับ แล้วฝั่งนี้คือเป็นคำอะไรก็ตามนะ แต่ว่าผมบอกว่าแค่ 3 ตัวก็พอเพราะเกรงใจ ก็คือมีดเล่มนี้เป็นมีดของผมเลยนะครับ แล้วก็ คือถ้าหายไปหรือว่าขายไปเนี่ย สมมุติถ้าขายนะ ก็คือจะมีอันนี้ติดไปด้วยนะ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ขายนะครับ ส่วนรายละเอียดสเปค ราคาอะไรเดี๋ยวผมก็ให้ไว้ใน description และ pin comment แล้วก็ ลิงก์ต่างๆ คลิปต่างๆนะครับ เว็บไซต์ลิงก์สั่งซื้ออะไร เดี๋ยวก็ลองกดเข้าไปใน description แล้วก็ pin comment แล้วกันนะครับ เผื่อพี่ๆอยากจะ สั่งรุ่นอื่น หรือว่าสั่งรุ่นนี้นะครับ เพียงแต่ว่าแบบนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละครับ น่าจะเป็นรุ่นด้ามอื่นแล้วก็ใบไม่ได้ดำแบบนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรดีก็เป็น KRM Performance Bad Company 7 Fox Rustic แล้วกันนะครับหรือเป็น Fox Version อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะทุกคน ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชม ขอบคุณ KRM ที่ ทำอะไรดีๆ แบบนี้ออกมาให้เราได้ชื่นชมเราได้ใช้งานกันนะครับ Be safe นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้า ผมไม่แน่ใจว่าเจ้ารีวิวนี้หรือ EP นี้จะได้ดูกันตอนไหนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.